เอาละครับมาถึงช่วงสุดท้าย มีข่าวดีๆฝากมาบอกจากบริษัท OR
ค่ะ ก็ต้องเป็นข่าวดีนะคะ เทรนด์ของการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าก็เริ่มมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของ OR เองก็สนับสนุนนะคะแล้วก็พร้อมที่จะให้บริการด้วยตอนนี้เขาเริ่มมีการติดตั้งกระจายสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้ากระจายอยู่ทั่วประเทศกว่าร้อยแห่งไปติดตามจากรายงานชิ้นนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ
จากปัญหาภาวะโลกร้อน หลายประเทศต้องเผชิญกับวิกฤต พี เอ็ม สองจุดห้า รวมทั้งปัญหาทางสิ่งแวดล้อมต่างๆ ทำให้ทั่วโลกหันมาตื่นตัวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมากขึ้น และด้วยราคาน้ำมันที่สูงขึ้น ทำให้รถยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่สามารถช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง ลดมลพิษในอากาศ ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการเผาไหม้ของเครื่องยนต์ ไม่ทำให้เกิดควัน ไม่เกิดไอเสียและมลภาวะทางอากาศที่นำไปสู่ภาวะโลกร้อน สอง ลดค่าใช้จ่ายจากการเติมน้ำมัน เพราะเชื้อเพลิงที่ใช้อยู่ในปัจจุบันมีราคาค่อนข้างสูงและผันผวน สาม ลดค่าใช้จ่ายการซ่อมบำรุง เพราะรถ อี วี มีชิ้นส่วนกลไกในการขับเคลื่อนน้อยกว่ารถน้ำมัน ทำให้ค่าซ่อมบำรุงนั้นมีราคาที่ถูกกว่า สี่ ความเงียบของเครื่องยนต์ จากการใช้พลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่สู่มอเตอร์เพื่อทำการขับเคลื่อน โดยที่ไม่ได้ใช้เครื่องยนต์สันดาปภายใน จึงไม่ก่อให้เกิดการเผาไหม้ ทำให้เสียงของการทำงานของรถยนต์ไฟฟ้า เงียบกว่ารถยนต์ที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงหลายเท่า เช่นเดียวกับ OR ที่สนับสนุนการใช้พลังงานสะอาดและพลังงานหมุนเวียนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยมีเป้าหมายที่จะสร้างสิ่งแวดล้อมที่อุดมสมบูรณ์ ผู้คนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น จึงได้ติดตั้งสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า อี วี Station PluZ จำนวนกว่า หนึ่งร้อย สถานีทั่วประเทศ เปิดให้บริการทั้งในและนอกสถานีบริการ พี ที ที Station โดยไม่มีค่าใช้จ่าย สามารถจองชาร์จรถยนต์ผ่านแอปพลิเคชัน อี วี Station PluZ ได้อย่างสะดวกสบาย อี วี Station PluZ พร้อมที่จะ plug in ทุกความสุข เติมเต็มทุกเส้นทางให้กับทุกคน นอกจากนี้ OR ยังมีแผนในการต่อยอดการดำเนินธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการใช้รถยนต์ไฟฟ้า เพื่อให้มีการบริการอย่างครบวงจร
ก็ดี
ใครจะเปลี่ยนมาใช้ยานยนต์ไฟฟ้านะคะ สถานีชาร์จเป็นหัวใจสำคัญนะ
อ๋อลืมบอกไป บิ๊กวินอัศวินขวัญเมือง จะยื่นใบลาออกจากตำแหน่งผู้ว่ากทม สายๆวันนี้
สิบโมงวันนี้เปิดแถลงข่าวทุกประเด็นใครอยากถามไปรอถาม
ทันที ที่ยื่นใบลาออกจากตำแหน่งผู้ว่ากทม สิบโมงเช้าวันนี้ จะตั้งโต๊ะเปิดให้นักข่าวถาม
ใช่
พร้อมตอบทุกคำถามลาออกทำไม